แชร์ประสบการณ์จริง EP.2 ตอน ติดบาคาร่าเหลือเงินติดตัว 75 บาท ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำไงดี ไปรับฟังกันเลยค่ะ เรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีจะเล่า และไม่อยากให้เอาเยี่ยงอย่างค่ะก่อนอื่นออกต้องขอยอมรับถ้าใครจะด่าจะดราม่าเราไม่ว่าค่ะเพราะตอนนี้ชีวิตโดนแย่ๆพอแล้ว เราเคยทำงานที่แห่งหนึ่งจบปริญญาตรีมามีเงินเดือน 15,000 บาท มีลูกหนึ่งคนชีวิตเหมือนจะดีแต่ดันลุ่มหลงการพนันออนไลน์เมื่อปี 59 ซึ่งเล่นช่วงแรกมันได้เงิน ตอนนั้นอยู่กับครอบครัวเงินที่ได้จากการเล่นพนันพอได้ใช้จ่ายซื้อของให้ลูกผ่อนจ่ายรถจนกระทั่งเมื่อปลายปีรู้สึกไม่ไหวเพราะเงินหมดตัวแถมเป็นหนี้นอกระบบอีก 200,000 ขณะนั้นสามีได้รู้เรื่องของเราที่ติดการพนัน ซึ่งตอนนั้นครอบครัวได้ผ่อนรถหมดแล้วเขาก็เอารถไปขายเพื่อใช้หนี้ให้แต่สุดท้ายเขาคงเหนื่อยกับเราจึงได้ขอเลิกและแยกทางกัน เราต้องยอมรับผิดเพราะตัวเองที่ทำตัวเลวเองเราหนีหนี้จีปาถะอีกหลายที่มาพร้อมกับลูกเพื่อหวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยเงินทุนที่มีอยู่นั้นคือทองคำ1 บาท เรามาอยู่กับลูกที่โรงเกลือและได้ลงทุนขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดในตอนแรกพอไปได้ดี ขายเสื้อโปโลมาและตอนนั้นเหมือนจะไปได้สวยจึงได้ซื้อรถเข็นไว้สำหรับใส่ลังผ้าเพื่อฝากของไว้ที่โกดังเช่าที่ตลาดตอนขายเสร็จก็จะได้กลับห้องเลย ลูกเราอายุ4 ขวบเริ่มเข้าโรงเรียนก็ได้หาที่ให้ลูกเรียนและตอนนั้นขายของอยู่ได้ประมาณ 4-5 เดือนจากนั้นโดนลิขสิทธิ์เสื้อจับถึง3 ครั้ง ทำให้เงินเก็บไม่มีอีกทั้งต้องจ่ายเงินให้กับตำรวจทุกเดือนเรื่องลิขสิทธิ์เสื้อแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะลิขสิทธิ์เขาก็เข้ามาจับเหมือนเดิม อยากลงทุนขายอย่างอื่นแต่ทุนเราไม่มีแล้วอีกทั้งค่าห้องก็ไม่มีจ่าย2 เดือนจนเจ้าของห้องบอกไม่ให้อยู่ เราเลยติดต่อเพื่อนที่มีและเขาก็ใจดีให้อาศัยอยู่ด้วยเราย้ายมาอยู่กับเพื่อนพร้อมลูกแต่เพื่อนเราเขาก็มีครอบครัว ในระหว่างที่ย้ายมาเราไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องที่เดิม จึงให้เขายึดมอไซค์ไว้เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะกลับมาจ่ายหรือโอนเงินให้เมื่อมีงานทำจากวันนั้นจนถึงวันนี้เรามาอาศัยอยู่กับเพื่อนได้3 เดือนหางานทำยากมาก มันยากตรงที่มีลูกติด4 ขวบไม่สามารถทำงานเป็นกะที่ทำงานกลางคืนได้ต้องหางานที่ทำกลางวันเท่านั้น เราไปตะเวนหาสมัครงานและเพื่อนให้เรายืมมอไซค์คันเก่าสำหรับใช้หางานทำอะไรที่พอจะทำได้เราก็ทำไปก่อนขนาดเขารับแพ็คของเราก็ช่วยทำเป็นรายวัน ทำได้สักพักเขาบอกงานหมดให้หยุดก่อนถ้ามีงานอีกจะติดต่อกลับมา ระหว่างนั้นเราก็หางานทำแต่งานหายากเหลือเกินส่วนใหญ่เป็นงานในห้างให้เข้ากะ ทำงาน ตอนนี้เราเลยว่างานเงินที่มีก็ไม่พอใช้เพื่อนให้ที่พักแล้วส่วนเราก็จ่ายค่าไฟค่าน้ำให้เขาแทนในเดือนที่แล้ว เดือนนี้ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงเครียดมากส่วนรถที่เพื่อนให้ยืมหางานเราก็ขี่จนน้ำมันเครื่องแห้งลูกสูบติดจึงต้องนำรถมอไซค์เข้าอู่ซ่อม ช่างเขาบอกว่าต้องเอามอไซค์เข้าซ่อมราคาซ่อม 1,900 บาท ซึ่งเราไม่มีปัญญาไปเอามอไซค์ออกมา เกรงใจเพื่อนก็เกรงใจเราอยู่กับครอบครัวเขาและเคยแอบได้ยินเขาทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องของลูกของพวกเราเพื่อนเขาก็มีลูกที่ค่อนข้างเอาแต่ใจเด็กทะเลาะกันตามประสาเด็กๆแต่พ่อของเขาไม่ค่อยพอใจที่เด็กทะเลาะกัน ลูกเราโดนแกล้งเราบอกลูกให้อดทนเพราะเราอาศัยเขาอยู่มีอะไรก็อย่าดื้ออย่าซนถ้าเขาตีมาอย่าตีกลับให้บอกแม่แม่จะบอกพี่เขาเองแต่หนูอย่าก้าวร้าวหรือทำพี่เขาคืน ลูกเราก็พยักหน้า สักวันแม่พอมีเงินแม่จะพาหนูไปหาที่อยู่ใหม่นะคะลูก เราพูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วยเพราะสงสารลูกแต่จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะผลมันมาจากการกระทำของเราเองซึ่งต้องยอมรับ แต่ตอนนี้แม่เงินให้ลูกไปโรงเรียนเรายังแทบไม่มีเหลือ เงินตอนนี้มีไม่ถึง100บาท เพราะนั่งสองแถวไปส่งลูกไปโรงเรียนทุกวันรถมอไซค์ของเพื่อนยังอยู่ที่อู่ซ่อมรถเพราะไม่มีเงินไปจ่ายเขา เขาโทรมาก็บอกเขาว่ายังไม่มีเงินขอฝากรถมอไซค์ไว้ก่อน ครั้นจะหันหน้าหายืมเงินใครก็ไม่มี กู้หนี้ยืมสินนอกระบบเราก็เข็ดเหลือเกิน ตอนนี้เราเดินหางานทำใกล้บ้านทุกวันเหนื่อยก็ยืนพักใต้ร่มไม้พร้อมยาดมหนึ่งแท่ง เราอดข้าวกินข้าววันละมื้อทำให้เป็นลมข้างถนน2 รอบ มีคนช่วยเหลือให้ยาดมมาต้องขอบคุณคนนั้นที่ทำให้เรามีแรงหางานต่อและตอนนี้รูปที่ถ่ายมาหางาน1โหลใกล้หมดแล้วรีซูเม่ที่ส่งไปก็มีแต่ที่ไกลๆและงานเข้ากะ เราลำบากเหลือเกินตอนนี้ บางคนอาจถามมาว่าญาติพี่น้องไม่มีหรือขอบอกว่าพ่อแม่เราเสียหมด มีพี่น้อง3 คนที่เหลือแต่คนละพ่อเราเป็นลูกหลง พี่สาวคนโตอายุ50กว่ากินแต่เหล้าเขาอาศัยอยู่กับลูกเพื่อให้ลูกดูแลถูถ่ายไป เราคงขอความช่วยเหลือจากเขาไม่ได้ ส่วนพี่อีกคนตอนนี้ลูกสาวคนโตเขาป่วยหนักกำลังรักษาอาการสมองบวมซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายไม่พอและไม่ได้ทำงานเพราะเฝ้าลูกอยู่ที่โรงพยาบาล ส่วนสามีก็ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างเราก็เคยช่วยเหลือเขาแต่ตอนนี้เราเองยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย พี่คนรองรับภาระหนักสุดเราเคยขอยืมเงินเขาแต่เราก็คืนบ้างไม่คืนบ้าง เขาก็มีภาระมากมายเราไม่กล้ายืมเงินเพราะเขาต้องโอบอุ้มพี่น้องคนอื่นๆครั้นจะหวังพึ่งเราเป็นคนเดียวที่เรียนจบแต่เราดันมาทำตัวติดการพนันจนหมดตัว ทำให้ชีวิตล่มจมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ยากเหลือเกิน เราไม่ได้อยากจะขอเงินใครและเคยคิดอยากซื้อรองเท้ามือสองมาไลฟ์สดขายเพื่อที่ว่าขายของอยู่ที่บ้านพอจะมีเวลาได้รับส่งและเลี้ยงลูกด้วย แต่จนแล้วจนรอดไม่รู้ว่าจะหาทุนจากไหน ไหนจะหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษาที่ต้องผ่อนจ่ายอีกทั้งหนี้ค่าห้องเก่าเราต้องทำไงดี ตอนนี้เราเครียดจนอยากฆ่าตัวตายหลายรอบแต่ห่วงลูกเหลือเกิน อยากมีงานทำอะไรก็ได้ที่ใกล้ที่อยู่ และเป็นงานกลางวันเราคงอาศัยอยู่กับเพื่อนตลอดไปก็คงไม่ได้ เหลือเงิน 75 บาทหวังให้ลูกไปโรงเรียนวันละ 5 บาทค่ารถ2แถววันละ 14 บาทไปกลับ เดือนที่แล้วเราได้ซื้อข้าวสารกับไข่ไก่ไว้ตอนนี้ก็ร่อยหรอแล้ว เพื่อนเขาซื้อมาก็ไม่เยอะไม่กล้ากินของเขาแค่เขาให้อาศัยด้วยก็ดีแล้ว ชีวิตต่อจากนี้เราควรทำไงดี เครียดมาก ถึงเวลาที่จะไปรับลูกที่โรงเรียนแล้ว ขอตัวไปนั่งสองแถวก่อนนะคะ หากแท็กผิดกระทู้ขอโทษด้วยค่ะ เพราะเราเพิ่งเคยตั้งกระทู้เป็นครั้งแรก นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงที่เจ็บปวดและทรมานจากการเล่นการพนันออนไลน์หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คงจะเตือนสติให้กับผู้ที่หลงผิดคิดเล่นการพนันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ต้องการเลิกเล่นบาคาร่าเลิกเล่นการพนันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้า ขอบคุณสำหรับการรับฟัง สวัสดีค่ะ